วันนี้จะพามาดูในส่วนของหน้าบ้านก่อน ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยคุณลูกค้าจัดหนักจัดเต็มเลย ลงเสาเข็มประมาณ 50 ต้น เพื่อที่จะทำพื้นโรงรถไม่ให้ทรุด แล้วก็ทำหลังคาโรงจอดรถ ด้วยคุณภาพของแผ่นไวนิลเนี่ยนะครับจึงทำให้หลังคาที่มุงด้วยแผ่นไวนิลเนี่ยราคาจะสูงกว่าหลังคาที่มุงด้วยเมทัลชีทบวกกับฉนวน PU โฟมถ้าคุณอยากจะลงทุนครั้งเดียวให้จบก็แผ่นไวนิลก็ได้ เรื่องของรูระบายน้ำรูระบายน้ำเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ารูระบายน้ำคุณเล็กนะครับน้ำมันก็จะล้นราง สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่าง วันนี้อยู่ที่บ้านส่วนตัวรามอินทราซอย 42/3 หลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าแถวรามอินทราปัจจุบันเนี่ยเจริญเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชม มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านหน้าปากซอยเลยนะครับ แล้วก็ที่ดินแถวนี้เนี่ยราคาขึ้นเป็นอย่างมาก คุณลูกค้าของผมเนี่ยนะครับเขาทำการทุบบ้านเก่าแล้วก็สร้างบ้านใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยแถวๆในซอยเนี้ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับหรือไม่ก็จะเป็นบ้านแบบ 2 ชั้น แต่อายุการใช้งานก็จะนานแล้วนะครับซึ่งข้างหลังนี้ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวเหมือนกันนะครับแต่ก็ให้ถ่ายดูคร่าวๆแล้วกันนะจริงๆแล้วเนี่ยที่ดินเนี่ยราคาเนี่ยมันจะแทบไม่ลงเลยนะครับมูลค่าที่ดินจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าตัวบ้านเนี่ยก็จะมีค่าเสื่อมของตัวบ้านเนาะดังนั้นเนี่ยเมื่ออายุการใช้งานนานๆไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าแบบคุณอยากจะขยับขยายเนาะทางออกที่ดีที่สุดก็คือต่อเติมนะครับหรือไม่ก็ทำการทุบสร้างใหม่นะครับถ้าเป็นการต่อเติม renovate ถ้ามันไม่เข้าไม่ matching กันบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะบานปลายก็ได้นะครับดังนั้นคุณลูกค้าผมจึงทำการทุบบ้านนะครับแล้วก็สร้างใหม่นะทีนี้ในการก่อสร้างใหม่เนี่ยต้องบอกว่าคนที่รับสร้างบ้านเนี่ยเขาไม่รับต่อเติมนะครับผมจึงมาทำการต่อเติมให้ เป็นการต่อเติมหน้าบ้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้าน วันนี้จะพามาดูในส่วนของหน้าบ้านก่อน ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยคุณลูกค้าจัดหนักจัดเต็มเลย ลงเสาเข็มประมาณ 50 ต้น เพื่อที่จะทำพื้นโรงรถไม่ให้ทรุด แล้วก็ทำหลังคาโรงจอดรถ ก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังคาโรงจอดรถตรงนี้คุณผู้ชม เป็นหลังคาแบบยกสูงมากๆ แล้วก็โปร่งมากๆนะครับ มุงด้วยแผ่นไวนิลท้องเรียบทำเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ เหล็ก6คูณ2ด้านบน4คูณ2ด้านล่างนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรได้ แต่ยังมีด้านหลังยื่นออกไปอีก ซึ่งงานตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าเป็นงานโชว์นะครับ แล้วก็ matching กับตัวบ้านมากๆเลย ผมได้สัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปท่านเจ้าของบ้านบอกว่าหลังคาหน้าบ้านนี่ถูกใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าโปร่งสูงนะครับ แล้วก็ matching กับประตูบ้านด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะพาไปดูด้านใน ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีประกอบด้วยเสาเดี่ยวเสาแผง และยังมีรางน้ำอีกนะครับ เป็นยังไงตามมาดูครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นประตูเนาะแต่ด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นหลังคาไวนิลท้องเรียบ ซึ่งไวนิลที่เราใช้เนี่ยจะเป็นไวนิลคุณภาพนะ ปัจจุบันเนี่ยไวนิลมีหลายเกรดหลายบริษัทหลายโรงงานนะครับ และไวนิลส่วนมากแล้วนะครับจะเป็นลักษณะคลิกล็อกเนาะก็คือซ่อนหัวน็อตนะครับ แต่ด้วยวัสดุนะครับที่เขาเอามาผลิตเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป ราคาจึงแตกต่างกัน แต่ไวนิลที่เราใช้ไวนิลยี่ห้อนี้เราใช้มาต้องบอกว่าเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ซึ่งการันตีที่เราติดตั้งมาเนี่ยคุณลูกค้ายังไม่เคลมเลยนะครับ ซึ่งมันไม่แตกไม่เปราะนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ ด้วยคุณภาพของแผ่นไวนิลเนี่ยนะครับจึงทำให้หลังคาที่มุงด้วยแผ่นไวนิลเนี่ยราคาจะสูงกว่าหลังคาที่มุงด้วยเมทัลชีทบวกกับฉนวน PU โฟมต่อตารางเมตรนะต่างกันประมาณ 900ถึง 1,100 บาทนะครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะลงทุนครั้งเดียวให้จบก็แผ่นไวนิลก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าจะใช้เมทัลชีทฉนวน PU โฟม drop ราคาลงมาหน่อยนะในส่วนของตรงนี้คุณภาพใกล้เคียงกันนะฝนตกเสียงดังพอๆกันเลยกันความร้อนได้พอๆกันเพราะว่าเมทัลชีทเมื่อใส่ฉนวน PU โฟมแล้วเนี่ยจะกันความร้อนได้ค่อนข้างดีแต่ไวนิลเนี่ยเขาเป็นแผ่นพลาสติกหรือที่เรียกว่า UPVC จะนำความร้อนได้น้อยมากๆนะครับแต่ด้วยที่ความต่างเนี่ยเมทัลชีทเขาจะยิงหัวน็อตลงไปแล้วจะโชว์หัวน็อต หัวน็อตตรงนี้แหละจะมีจุกยางที่เรียกว่า O-ring O-ring เนี่ยมันจะเสื่อมคุณภาพประมาณสัก 4-5 ปี อาจจะต้องถอดหัวน็อตแล้วก็เปลี่ยน O-ring ใหม่ จริงๆหัวน็อตกับ O-ring เนี่ยไม่แพงนะครับแต่มันจะแพงเรื่องเสียเวลาตามช่างมาทำนี่แหละ ตรงนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผม นะครับสนับสนุนใช้ทั้ง2วัสดุเลยใครมีงบมากไวนิลใครมีงบน้อยเมทัลชีท PU โฟมนะครับแต่ถ้าเป็นเมทัลชีทไม่มีฉนวนไม่แนะนำนะครับร้อนมากๆเลยอ่ะต่อมานะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าโครงหลังคาตรงนี้เนี่ยเราทำการขึ้นแปเป็นแปคู่แปเราเนี่ยจะวิ่งคู่เชื่อมกันไปถึงข้างตัวบ้านเลยนะครับแล้วก็ข้างตัวบ้านตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำเป็นสันตะเข้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าสันตะเข้สังเกตไหมมุมตรงนี้ที่วิ่งไปตรงนี้จะเป็นสันตะเข้สันตะเข้ตรงนี้เนี่ยจะต้องทำการตัดแผ่นไวนิลเนี่ยทิ้งเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะให้ประกบมุมกันได้แต่ราคาที่เราคิดกับคุณลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้บวกเพิ่มนะเราทำเป็นตารางเมตรให้หมดเลยนะครับใครที่อยากจะทำหลังคาหน้าบ้านแล้วก็มีมุมด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วไปเจอบางเจ้าเขาบอกว่าจะต้องตัดแผ่นเพิ่มจะต้องเก็บเงินเพิ่มแต่ของเราไม่เพิ่มนะครับสามารถคิดราคาต่อตารางเมตรเป็นหน้างานจริงได้เลยนะครับทีนี้เมื่อมองข้างบนไปนะครับยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการติดตั้งไฟกล่อง ไฟกล่องผมบอกงี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมไฟกล่องทั้งหมดเลยนะครับควรมีระยะห่างกันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน2เมตรโดยประมาณอาจจะเกินนิดนึงได้แต่พยายามอย่าให้มันไปถึง3เมตรเลยถ้ามันห่างกันจนเกินไปเนี่ยไฟกล่องพวกนี้จะเกิดปัญหาตรงที่ว่า แสงไฟเนี่ยเขาเรียกว่าไฟดาวไลท์นะครับแสงไฟจะส่องลงพื้นจะไม่ได้สว่างจ้านะดังนั้นเนี่ยเมื่อมันห่างกันมากจนเกินไปเนี่ยแสงไฟอาจจะไม่พอนะครับผมแนะนำว่าให้ติดเยอะไว้ก่อนและถ้าไม่อยากจะเปิดทั้งหมดนะครับเพราะว่ากลัวเปลืองไฟเราสามารถแยกสวิตช์ปิดเปิดให้ได้เช่นเปิดทีละคู่1สวิตช์เปิด2ดวงแบบนี้เราทำให้ได้นะครับตรงนี้หลังนี้ติดไปทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 ดวงนะครับก็ถือว่ากำลังดีไม่ได้มากไปไม่ได้น้อยไปนะครับอีกอันนึงนะครับที่ผมไม่อยากพูดเลยก็คือเรื่องของรางน้ำถามว่าทำไมไม่อยากพูดเพราะว่า ผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับต้องบอกว่าเราเคยเจอปัญหารางน้ำที่เป็นรางน้ำแต่ก่อนที่เราใช้เนาะเป็นรางน้ำไวนิลเอามาใส่เนี่ยนะครับเพราะว่ามุงแผ่นไวนิลลูกค้าก็อยากได้รางน้ำไวนิลใช่ไหมแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่ารางน้ำไวนิลเนี่ยเขาไม่สามารถพับเข้ารูปเพื่อที่จะไปแปะกับหน้าเหล็กได้นะครับดังนั้นเนี่ยรางน้ำไวนิลจะต้องใช้ซิลิโคนยิงซิลิโคนมันก็เสื่อมคุณภาพอนาคตมันก็จะรั่วเราจึงเปลี่ยนไปใช้สแตนเลสแต่สแตนเลสของเราเนี่ยใช่ว่าจะจบปัญหาแต่ถ้าคุณใช้สแตนเลสแล้วรางมันเล็กนะครับมันก็จะเกิดน้ำล้นรางได้เราจึงขยายรางน้ำนะครับขยายตั้งแต่6นิ้วจนถึง8นิ้วขึ้นอยู่กับหน้างานนั้นๆนะครับรางน้ำตรงนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยคุณผู้ชมยาวไปรอบไปถึงด้านข้างตรงนี้เลย นะครับใช้เป็นสแตนเลสของแท้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเรื่องของรูระบายน้ำรูระบายน้ำเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าถ้ารูระบายน้ำคุณเล็กนะครับน้ำมันก็จะล้นรางอย่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราใช้ท่อระบายน้ำเป็นท่อ PVC แล้วก็ทาด้วยสีดำด้านข้างบนเนี่ยจะต่อลงมาแนบกับเสาแผงคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ปล่อยลงพื้นด้านล่างตรงนี้ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าน้ำเนี่ยจะเดนมาตรงนี้คือ1จุดและไม่ใช่ว่าเราใส่แค่จุดเดียวนะครับตรงนี้เราใส่เพิ่มอีก1จุดก็คือหัวท้ายเลยเพื่อที่จะให้การระบายน้ำเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็ใส่เป็นอีก1จุดแต่จุดตรงนี้อาจจะเชื่อมจุดของด้านข้างมาด้วยตรงนี้คือรางน้ำด้านข้าง slope มาที่ด้านหน้านะครับเราเลยใส่3ทางมาเชื่อมกันรางน้ำใส่3ทางบางท่านบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวมันจะไม่พอมันจะระบายไม่ทันคุณมาดูใกล้ๆนะครับนี่คุณดูท่อรางน้ำเดี๋ยวผมยกนี้ให้ดูนะครับผมนั่งไม่ได้มุมนี้ดีกว่าท่อรางน้ำคุณผู้ชมดูได้เลยผมสามารถเอามือเนี่ยหรือเอากำปั้นเนี่ยนะครับใส่เข้าไปได้เลยขออนุญาตนี่ใส่เข้าไปได้เลยคุณผู้ชมนี่ ขนาด3นิ้ว นะครับเหลือๆใบไม้เนี่ยยังไงไม่ติดไม่ตันอยู่แล้ว นะครับดังนั้นตรงนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเลยเพราะว่าช่างบางชุดเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวใส่ตะแกรงกันใบไม้ร่วงจริงๆตะแกรงเนี่ยไม่ได้กัน 100% นะตะแกรงเนี่ยทำให้ตัวอุดตันซะด้วยซ้ำนะครับ ดูจากข้างบนแล้วลงมาด้านล่างนิดนึงด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่เสาเดี่ยวก่อน เสาเดี่ยวตรงนี้เราตั้งไว้เพื่อแยกส่วนจากตัวบ้านตรงนี้เราตั้งไว้ด้านฝั่งรั้วนะครับจะมี1ต้นแล้วก็ตรงกลาง2ต้นนะครับต้นหน้าสุดจะเป็นเสาแผงที่คุณผู้ชมได้เห็นกันแต่ฝั่งตัวบ้านก็ขาดไม่ได้เลยนะครับจะต้องตั้งเสาเดี่ยวอีก1ต้นก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้จะตั้งคู่กันซ้ายขวานะครับและในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ต้องมีเสาเดี่ยวเช่นเดียวกันนะครับเสาเดี่ยวตรงนี้ก็จะตั้งไว้ฝั่งตัวบ้านนะครับแยกส่วนกันจะเป็นสีดำๆด้านในตรงนี้เลย นะครับโครงหลังคาตรงนี้นะครับจะเป็นโครงหลังคาไวนิลทองเรียบสไตล์โมเดิร์น แล้วก็บวกกับนะครับผมต้องบอกให้เลยบวกกับพื้นโรงรถที่ลงเสาเข็มไปประมาณ 50 กว่าต้น แต่ว่าพื้นโรงรถตรงนี้เนี่ยผมจะขออธิบายในคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าคลิปต่อไปผมจะลงรายละเอียดเรื่องของการลงเสาเข็ม บางท่านบอกว่าทำไมไม่ลงไมโครไพล์บางท่านบอกทำไมถึงลงหกเหลี่ยม หรืออื่นๆ ตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ในคลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้แถมนิดนึงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือระแนงโป่งฝั่งนี้คุณผู้ชมระแนงโป่งตรงนี้เนี่ยผมอยากอธิบายว่าเราเนี่ยทำให้ช่องเนี่ยมันเกิดรูอากาศนะครับแล้วก็ให้มีอากาศเนี่ยมันโฟลว์เข้ามา แต่ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับโครงสร้างด้วยนะ เราจะไม่ทำเต็มนะคุณผู้ชมนะครับ เราจะทำเฉพาะระยะของโรงรถตั้งแต่เสาแผงตรงนี้คุณผู้ชม แล้วก็ยาวไปถึงด้านข้างของตัวบ้านตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือลักษณะโรงจอดรถหลังคาหน้าบ้านนะครับ ใครชอบถูกใจก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือถ้าสนใจอยากจะต่อเติม add ไลน์ตรงนี้ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับ อากาศร้อนนิดนึงนะครับ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ